ขอ,ออรรขอถวายความนอบน้อมและมัสการเด่พระรัตนตรัยด้วยสิ่งเต่ขอถวายความเคารพและขอโอกาสแก่พระมหาเทรา,รานุเทระพร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อประกาศทำในครางนี้และขอความเจริญความพาสุขและความมีปัญญา จงจเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาสู่นสถานที่แห่งนี้มาเพื่อทำความดีเพิ่มเติมส่งเสริมพรับพุทธศาสนาอบรมกายาของตนเกิดในที่ดีดีนั้นดีแน่เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดในที่ดีและแย่มีถมไปเกิดที่ไหนก็ได้ถ้าไฟดีก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนั่งทารสบายต่อจากนี้ไปเราก็จะได้มา,าฟังในสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐนัครก็คือคำสอนขององค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นคำสอนที่ประกอบไปด้วยประโยชน์สประการ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์สุขในชาตินี้ประโยชน์สุขในชาติหน้าหรือประโยชน์สุขอย่างยิ่งคือระนิาพนาน้นจากการตายกัรเกิดในบรรดาประโยชน์ทั้งสามประการนี้มีอยู่ในเฉพาะคําอคสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านั้นเพราะฉะนั้นบุคคลใดก,ก็ตามเมื่อได้ยีการฟังธรรมะให้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าประทับลงสูงส่วใจัยบุคคลนั้นก็ย่อมจะได้รับประโยชน์ อันมาหาสามทีเดียวประโยชน์เป็นปัจจัยที่จะทําให้เราพ้นจากทุกในอบายไดได้มากแล้วก็พ้นจากทุกในส,สามสวรรด้วยอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราฟังทคำไปบ่อยแล้วเนี่ยเราก็ย่อมจะได้รับอานิสงส์ห้าประการประการที่หนึ่งเลยที่โยมจะได้รับในปัจจุบันนี้แหละได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟังโยนะตอนนี้โยมได้หรือยังได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ประการที่สองสิ่งใดที่เคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัดแจ้งพุยยก็จะเข้าใจชัดแจ้งมากขึ้นประการที่สามบรรเทาความลังเลสงสัยหลงสีได้และประการที่สี่จะทําให้เราเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงประการที่ห้าจิตใจของผู้ฟังนั้นย,ย่อมปลองใสเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะคำสอนของพระเจ้าว่าโดยหลักเลยก็คือฟังเพื่อปรับความเห็นพุย กับความเห็นของตนเองให้มันถูกต้องให้มันตรงตามกฎของธรรมชาติหรือตรงตามคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าัะ้ะเมื่อเรามีความเห็นถูกต้องมีความเห็นตรงตามกฎของธรรมชาติตามคําสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราทั้นหลายก็จะทําคุณงามความดีได้มากขึ้นเราก็จะมีความเชื่อมั่นในเรื่องกฎของการกระทำนชื่อว่าการทํากรรมดีได้รับผลดี าการทํากรรมชั่วได้รับผลชั่วตรงตัวแน่นอนให้ผลได้ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชา,ยายต,ติต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นบุญที่เรียกว่าปัญญาหรือเรียกว่าสมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่สมคัญต่อชีวิตของเราขยอยถ้าหากว่าเรามีความหูกต้องม,มากผู้สธรรมทต่างๆเนี่ยก็จะหลั่งไหลออกมาทางกายทางวาิชาแล้วก็ทางใจด้วยฉะนั้นเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตขยนย เราก็จะไม่ปล่อยปลักละเลยในการดำเนินชีวิตไม่ปล่อยปลักละเลยในเรื่องของการทําบุญทำกุศลเราก็จะไม่ทิ้งบุญไม่ปล่อยบุญให้หลุดมือไปในแต่ละวันในแต่ละวันเดียวเราก็สามารถที่จะทําบุญกันกร้มได้ง่ายฉะนั้นวัแบบนนี้จะมาก็จะได้มาแสดงในเรื่องรักษาสี่ห้าแล้วได้อะไรตอนที่สองครยบผก็จะมาพูดต่อจากครั้งที่แล้วก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระขมาก็จะของ พูดในเรื่องของศีลก่อนศีลแปลว่าอะไรพยโยมถามพยโยมก็ได้ศีลแปลว่าอะไรท่านใดจะตอบตอบผิดไม่เป็นไรพยโยมขอให้กล้าตอบแค่กล้าตอบนี่ก็สุดยอดนะศีลแปลว่าอะไรศีลเมชีศีลแปลว่าอะไรอะไรนะเออปกติก็ได้นะสาธุนะจะมา คำว่าศีนี้มีความหมายหลายอย่างนะพี่แล้วสีนี้ก็มีหลายประเภทด้วยนะมันก็จะเป็นของโยมหรือของพระแล้วก็มีคําแปลเยอะแยะหลายอย่างแต่ในที่นี้จะมาจะขอแปลคําว่าศีให้ผู้ยมเข้าใจง่ายศีลแปลว่าความประพฤติเรียบร้อยทางกายทางวาจาก็ได้พี่นะที่แม่ชีต่อมาก็ถูกนะถูกหรือสีลแปลว่าความประพฤติดีก็ได้ ฟังเด็ดฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีเอาแปลง่ายๆแบบนี้แหละศีลคือความระพุตธดนะีความระพุตธดีนี้อันเป็นของมาคู่กันกับคําว่าความรู้ดีประโยคน้นะเพราะฉนะนั้นคนเราที่จะเอาดีได้จะต,ต้องมีความรู้ดีแล้วก็มีความระพุทดิดีประกอบกันไปลําพังมีแต่ความรู้ดีความระพฤติไม่ดีก็เอาดีได้ยากนะเข้าในตําราที่ว่า มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะส่วนความประพฤตินั้นถึงแม้ว่าจะมีเพียงอย่างเดียวคือมีความประพฤติดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะความรู้ไม่ดีก็ยังพอเอาดีได้บ้างไปอยู่เหมือนกับอะไรเหมือนกับดอกไม้ที่ไม่สวยแต่ว่ามีกลิ่นหอมไปอยู่ยงต้องการไหมดอกไม้ไม่สวยแต่ว่ามีกลิ่นหอมก็ยังมีคนต้องการนะยิ่งถ้าสวยด้วยหอมด้วย เหมือนกับดอกจำปาดอกจำปีดอกมาลิเป็นต้นเหล่านี้ก nah, ็ยิ่งมีคนต้องการมากใช่ไหมพะยมเด็ดไปดมก็ได้หรือไปถวายพระขนาดบูชาพระพุทธเจดีย์ก็ได้ดอกไม้บูชาได้หมดเลยสีไหนก็ได้พะยมบางคนบอกว่าห้ามห้ามเอาดอกไม้สีแดงไปบูชาพระนะไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรกถามว่าบูชาได้ทุกสีไม่พะยมบูชาพระ บูชาได้ทุกสีนะอย่าไปฟังคำของคนทานนะนะตักบ,บุญตักอุศลขมาเราหมดเลยใช่ไหมก็ยงมจะลุงใจเนี่ยบัณฑิตท่าบอกว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดีพอมาทำลายจุดยืนในชีวิตของคุณฟังใครก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเขาพูดถูกหรือพูดผิดแเพราะฉะนั้นความระพฤดดีที่เรียกว่าสีนี้ได้แก่อะไร ความประพฤติดีที่เรียกว่าศีลได้แก่อะไรบ้างหนึ่งเว้นเว้นจากอะไรเว้นจากการฆ่าสัตว์ไปอยู่สัตว์ในที่นี้หมายถึงใครหมายถึงสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นไปนะมีมดยุงกิ่งจกตุ๊กแกไก่ปลากุ้งหอยเป็นต้นไปจนถึงสัตว์ใหญ่ไปจนถึงมนุษย์น,นี่สัตว์ในที่นี้ คุยว่ามีใครเคยสอนเราไหมว่าไม่ให้ค่ามดไม่ให้ค่าอยู่ไม่มีนะไม่มีศาสดาไหนที่จะสอนไม่ให้ค่ามดไม่ให้ค่าอยู่นะมีในเฉพาะคําสอนของพระเจ้าเท่านั้นเห็นไหมคุยคาสอนเจ้านี่ประเสริฐเลิศจริงๆสอนคือให้เราลดเ้นตั้งแต่มดอยู่เลยเพราะอะไรเพราะพระองค์เป็นห่วงเรานะไม่ต้องการให้เราไปสัวบายไม่ต้องการให้เราถูกฆ่า ในสังสารวัตรอย่างนี้นะไายภพแลายชาติทีเดียวนะีถ้าเราไม่มีการ,รบัตเวินประการที่สองคือห,ห้ามรักทรัพย์3ห้ามประพฤติผิดในกรรม4ห้ามพูดปดโกหกหลอกลวงผู้อื่นและสุดท้าย5ห้ามดื่มสุรานะมีไรเคลือดองของเมาที่ทำใจให้เกิดความประมาทเพราะฉะนั้น บุคคลใดก็ตามมีการก็เป้นจากบาปกรรมทัางประกาศนี้บุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีลห้านะก็คือมีความประพฤติดีงามอยู่ก็พอที่จะเอาดีได้ง่ายบ้างก็พอที่เอาดีได้น,นะพิมนะเพราะอะถึงแม้ว่าจะเอาดีทางทรัพย์ทางยศไม่ได้ก็ย่อมได้อยู่อย่างสบายใจพิมนะแตอยู่ที่ไหนจะไปไหนก็มีความสุขใจสบายใจพิมไม่ต้องเดือดร้อนใจก็อ,อะไรเพราะว่าศีลห้าข้อนี้เนี่ย ไม่ผิดกฎหมายทั้งโลกนะไม่ผิดกฎหมายทั้งโลกไม่ว่าภาษาใดไม่ว่าชาติใดยุคใดสมัยใด,ใดนะก็ล้วนแต่นับถือกันว่าศีลห้าข้อนี้เป็นของดีทั้งนั้นผู้อยูนะ่เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ฆ่าตีผู้อื่นผู้ที่ไม่ลักขโมยของผู้อื่นหรือผู้ที่ไม่ประพติผิดในทางความรักนะผู้ที่ไม่พูดโกหกหลอกลวงหรือไม่เป็นคนที่เราหลอกยา,านะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ได้ผูยนะจะไปประเทศไหนก็ไปได้นะ เพราะอะไรเพราะไม่มีผู้เปรียดชงังไม่มีการถูกผู้อื่นจับคุมขังประโยชน์ะแต่ถ้าหากว่าไม่มีห้าอย่างนี้เป็นยังไงน่ก็อ,อยู่เป็นสุขได้ยากที่เดียวเพีงถ้าไม่มีห้าอย่างนี้นะเพราะเหตุน,นี้แหละท่านญาติโยมสาธี่ชนคนดีทั้งหลายบุคคลใดก็ตามปรารถนาความสุขความเจริญก้าวหน้าให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองขอย้ําว่าถ้าเราต้องการความสุขความเจริญที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเอง จึงเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาสี่ห้าเือมีการพดเวื้นจากการฆ่าสั์เป็นต้นอย่างนี้เสม,มอไปจึงจะเป็นการดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสีลแล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจประกอบการงานตามความรู้ของต,องตนไปผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีความประพฤติดีงามแล้วก็ประกอบการงานเนี่ยตามความสามารถของตนเองก็ย่อมเจริญขึ้นด้วยทรัพย์สินินทองต้องตามพระบาลีว่า สีเลนะโผก่กัสมปทามัาม่งมีได้เพราะสีประยู์นะสีเลนะสุกติงยันตินะไปสู่สวรรค์ได้ก็เพราะสีสีเลนะนิพุติงยันตินะจสมาสีหลังวิสูที่นะคนที่จะไปสู่พระนิพพานได้ก็ต้องมีสีอนะาศัยสีเป็นเบื้องต้นประยต์เพราะฉะนั้นนรชนทั้งหลายพรุงสำราญสีของตนเองให้บริสุทธิ์นะระยกน,นะอันนี้ก็เป็นใน ความหมายของศีลโดยยอ่ยอๆสังเกตประโยชน์ให้เข้าใจง่ายนะนอกจากนี้เนี่ยพระผู้มีพระภาคจ้อยังได้ทรงแสดงอนิสงของศีลด้วยประยนะถ้าใครรักษาศีลได้่ยได้รับอนิสงใหญ่ในห้าอย่างเรยประการที่หนึ่งผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมประสบซึ่งกองแห่โขขงโภคาใหญ่คือความไม่ประมาทอันเป็นคุณอย่างยิ่งประโยชน์อันนี้เป็นประการที่หนึ่งเลยที่ประยมจะได้รับนะ ประการที่สองผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมมีชื่อเสียงอันดีงามฟุ้งขจอมไปไกลทั้งทวนลมและตามลมไปประการที่สามผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้จะเข้าไปสู่บริษัทใ,นในดๆเไม่ว่าจะเป็นบริษัทของสมณพราหมณ์บริษัทของกษัตร,ริย์เป็นต้นเหล่านี้ย่อมเป็นผู้แก้วกล้าไม่เกรงขนเข้าไป ประการที่สี่ผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมไม่หลงตายคือวันสุดท้ายมาถึงที่เรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยเราจะไม่หลงลืม,มเราจะไม่หลงลืมสติไม่หลงตายเพราะเรามีศีลประโยชน์ประการที่ห้าผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ตายร่ากายแต่แล้วย่อมเข้าถึงซึ่งสุคติโลกสวรรค์ประโยชน์นี่บุคคลผู้มีศีลนี้เมื่อตายไปแล้วย่อมมีโอกลสไปเกิดใน สุขติภูมิก็คือเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างกอยู่แต่ถ้าเราไม่มีศีลนิวโอกาสที่เราจะไปเกิดในอาบายก็ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่เหมือนกันกูหยูเราให้ทานก็จริงอยู่แต่เราไม่มีศีลเราทำิีศีลทุกวันจริงอยู่เราให้ทานแต่ว่าทานนั้นบางทีก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้นะเพราะทา,านมีกําลังอ่อนกว่าศีลกูหยูอย่างเช่นพระนางมณรีกาใช่ไหมพระนางมรีกาที่ว่าเปโปรพระสวามีทาทานมาเยอะแยะมากมายเลย วันหนึ่งวันหนึ่งเยอะนะทำกับร้ารหารด้วยพี่ยมแต่ท่านไปติดศีข้อที่สี่ติโกหกตายแล้วไปไหนพี่ยมพระนางมาริการบุญกุศลที่พระนางทำอะไม่ช่วยอะไรไม่ได้เลยวันวัน,นตอนใกล้จะตายจะไปนึกถึงที่ไปทําติดสีนนั่นแหละแทนที่จะนึกถึงบุญกุศลนึกถึงทานใช่ไหมพี่โยมแต่นึกถึงไม่ได้ไปนึกถึงการไปทำติดศีข้อที่สี่ตายแล้วก็ไปเกิดในเอเวจีมาหารก กี่วันนะเจ็ดวันนะเจ็ดวันดีไหมพะย์เพราะฉะนั้นสีนี้เป็นของดีประย์เพราะฉะนั้นพระผู้มีมพระภาคเจ้าได้ทรงจัดอีไว้ว่าจัดเอาไว้ว่าศีหนานี้เป็นมหาทานนี่ใหญ่เป็นมหาทานในขณะที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามรักษาศีหห้าได้พะยงสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทุกๆชีวิตเนี่ยย่อมได้รับได้รับผลอันมหาศาลทีเดียวพะยง พระเจ้าแสดงออกไปนะได้รับผลอันมหาศาลอย่างไรประการที่หนึ่งเมื่อเรารักษาสิลข้อที่หนึ่งคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขึ้เราก็ได้ชื่อว่าเราให้ความสุขให้ชีวิตให้ความปลอดภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นการให้สิ่งที่สูงค่าที่สุดอันนี้เป็นประการแรกเลยประการที่สองเมื่อเรารักษาสิ่ข้อที่สองคือไม่ไม่รักทรัพย์มี เราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์สินมินทองของผู้อื่นนะซึ่งเป็นการให้ฐานนะความเป็นอยู่อันมั่นคงเมื่อเรารักษาศินข้อที่สามคือไม่ประพฤติผิดในการมเราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความสุขให้ความปลอดภัยหรือให้ความบริสุทธิ์แก่บุตรภรรยาสามีนะบุตรธิดาภรรยาสามีของผู้อื่นปะโยชน์ นะซึ่งเป็นการให้ความคุ้มครองแก่สถาบันของครอบครัวนะที่ดีที่สุดคือยเมื่อเรารักษาศีลข้อที่หนึ่งคือไม่ผู้กดโกหกหลอกลวงเราก็ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความจริงแก่ผู้อืน่นะย่อมได้รับความสะดวกสบายในการดาเนินชีวิตไม่ต้องบาดระแวงซึ่งกันและกันเมื่อเรารักษาศีลข้อที่ห้าคืองดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของทําใจให้เกิดความประมาท เราก็ได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัยเก่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะคนที่ประมาทขาดสตินั้นสามารถที่จะกระทาความาชั่วได้ทุกอย่างนะคนที่เมาเนี่ยสามารถทําความชั่วได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดปดโกหกหลอกลวงพูดส,ส่อเสียดเหล่านี้เป็นต้นก็สามารถทําความชั่วได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆนะเพราะความเมาขาดสติไปเลย เพราะฉะนั้นท่านยอดโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการรักษาศีลท่านี้จึงเป็นมหาทานเป็นทานอัมบาเสิร์ประโยชน์ที่คอยคุ้มครองหล่อเลี้ยงโลกนี้ให้สงบร่มเย็น็นสุขมาช้านานไปหมซึ่งทานอัมบาเสิร์นี้หละองค์สมเด็จพระชินศรีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นมหาทานไยหนพร้อมทั้งพระองค์ยังได้ทรงจัดต่อไปว่าผู้ที่ได้บำเพ็ญมหาทานนั้นก็ย่อมจะได้รับผลบุญอันมหาศาลเช่นเดียวกัน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ในกุญญาพิสันธสูตรซึ่งมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับ,บมหามากุฏลำดับเล่มที่37หน้าที่492ข้อที่129ีาคำพีอังคุตการนิกายอัตการนิบาติพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกลัดกับพระพิสูจน์ทั้งหลายว่าดวงก่อนพิสูจน์ทั้งหลายวงคุพว่องคุศลแปดประกาศนี้มีอยู่เพียงนันะ พวงบุญพวงกุศลแปลประการนี้นำความสุขมาให้ให้อารมณ์ที่เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา,นาห,หน้าไข่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เพื่อปูนเพื่อความสุขสิ้นกาลนานทีพวงบุญพวงกุศลแปลประการนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวงบุญพวงกุศลประการที่หนึ่งเลยถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ อันนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่นิพยพถึงพระธรรมเป็นสารณะคือเป็นที่พึ่งและถึงพระสงฆ์เป็นสารณะเป็นที่พึ่งนี้เป็นห่วงบุญสามประก,การพยพว่าโดยยอ่อแสดงโดยยอ่อให้เราทั้งอะไรได้เข้าใจฉะนั้นเมื่อบุคคลใดก็ตามมีการถึงพระพุทธเจ้าก็คือนับถือพระพุทธเจ้าจนตลอดชีวิตนับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์พยพ ต,ตลอดชีวิตเลยเราไม่ไปนับถือใครให้ยิ่งกว่านี้แล้วนับถือพระรันตนตรัยยกพระรันตนตรัยเอาไว้สูงสุดเลยคุยมงเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่มากคุสามารถเป็นปัใจจัให้เราพ้นจากทุกในอบายได้เยอะเดียวแล้วก็จะทําให้เราพ้นจากทุกในสังสารวัฏได้ด้วยคุยน่นอกจากนี้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสต่อไปว่าดูกรพิสูจน์ทั้งหลายทานห้าประการนี้เป็นมหาทาน เป็นมหาทานนะะโยกเป็นทานันยิ่งใหญ่มากเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายรู้ว่าเป็นของเลิศดีมานานเป็นของต่อเป็นเชื้อสายของพระอริยเจ้าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายด้วยขอยกเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายไม่รังเกียจแล้วก็จกไม่รังเกียจด้วยต่อไปในอนาคตเป็นสิ่งที่สมณพราหมณ์ผู้เป็นบิณฑูชนผู้มีปัญญาผู้รู้ย่อมไม่รังเกียจคือบุคคลผู้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ย เขาจะไม่ละทิ้งศีลเขอยู่เขาจะรักษาศีลตลอดไม่ว่าเกิดชาติใดพบใดก็าตามเนี่ยเขาก็จะมีศีลเขาก็จะยินดีในการสมาทานศีลยินดีในการรักษาศีลเพราะเขามองเห็นประโยชน์ของการรักษาศีลแม้ประโยชน้นะเพราะว่าศีลนี่เป็นอริยรัพพิปการเหมือนกันฉะนั้นพระผู้มีออพระเจ้าจริงทรงตรัสว่าดูกรวิสูงหลายก็ทานห้าประการนั้นเป็นเนไหนะก็คืออริยสาวกบในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มดเว้นจากปานาติบาคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เป็นจากการรักย์เป็นจากการประพฤติผิดในกรรมเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวงเว้นจากการดึงสุรามีไรไปพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าย่อมได้ชื่อว่าเมื่อเรามีการก็เป็นห้าอย่างนี้คุณโยเรายรอมได้ชื่อว่าเราให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรและความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์อย่างหาประมาณนี้ได้เมื่อเราให้ความไม่มีภัยให้ความไม่มีเวรให้ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว หาประมาณไม่ได้แล้วเราย่อมมีส่วนได้ส่วนที่เราจะได้คืออะไรก็คือเราก็จะเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภยัยแล้วก็ไม่มีความเบียดเบียนจากใครๆเลยอย่างหาประมาณไม่ได้เช่นเดียวกันอยู่นี้แหละเป็นมหาทาน5้าประการอยู่และพระองค์ทรงตรัาวว่าบุคคลผู้ที่รักษามหาทานนั้นนะ่ะย่อมได้ชื่อว่าได้ผลบุญเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอยิ่งใหญ่ให้อารมณ์ที่เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไป เ,เพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าไข่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เพื่อกุลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานไดอยูนะ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นห่วงบุญ่วงกุศลแประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,า,าได้ทรงแสดงเอาไว้ไปอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของสีนี่จึงเป็นสิ่งที่สําคัญต่อชีวิตของเราอยูนะ่ถ้าเรายังร,รักษาไม่ได้ก็พยายามพยายามไปอยู่สมาทานทุกวันทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะทําให้จิตใจของเราเป็นเข้มแข็ง ทำให้เจรนามันมีกำลังอยู่เดี๋ยวเราก็จะรักษาได้ออกนั่นแหละแต่ก็พยายามเรื่อยๆเน่ยยงรักษาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเคุยขอให้สมาทานเอาไว้ทุกๆวันนะในขณะที่เราขยับปากสมาทานศีเนี่กุศลเกิดขึ้นเท่าไหร่พุยมจะรุมงใจขยับปากทางสันปั๊บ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 สมาทานศีลไม่ถึงสองนาทีใช่ไหมกุศลและกิจเกิดขึ้นเท่าไหร่กุศลชาวนะเกิดขึ้นเท่าไหร่รับนิ้วมือเดียวเท่าไหร่นะท่านใดเรียนอวิธรรม เรับรับนิ้วแสงโกดวิถีแสงโกดขนาดใช่ไหมในแต่และว,วิถีนําเกิดได้กี่ชาติเกิดได้หลายชาติเลยนะแล้วในแสงโกดขนาดแสงโกดวิถีก็อยู่ในขณะที่เราสมาทานสีกุศลเกิดขึ้นนับไม่ได้นะสามารถทําให้เราพ้นจากกบ,บายได้เดยอะมากเลยอ,ะอ่ะอ่าดีไหมก็อยมควรสมาทานไหมอย่างนักสามไม่ได้ไม่เป็นไรก็โย่งสมาทานเอาไว้เนี่ยพยายามตั้ง ใจเเราผิดพลาดก็ตั้งใจใหม่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาคุยมนะล้มแล้วลุกขึ้นได้คือคนเก่งล้มแล้วร้องไห้คือคนที่ไม่เอาไหนท้อแท้ได้แต่อย่าล้มเลิกไปลุกขึ้นมาสู้ใหม่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจคุยมนะไม่ว่าจะเจ,ะจะออุปสรรคมากมายสักพันใดเราจะต้องสู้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 และสู้จนกว่าชีวิตเราจะตายไปจากโลกนี้จนกว่าชีวิตเราจะประสบความสาเร็จในชีวิตฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรเก็บเวลาเนาะ พาจะพูดเรื่องศีมแต่ละข้อแต่ละข้อว่ารักษาสีมแต่ละข้อเน,น,นี่ยมีอนิสงส์อย่างไรบ้างน,นะก็คงพูดต่อไปไม่ไหวเพราะเวลาไล่ล่าม,ามันจมทีแล้วพียวนะจะต้องรีบลงจากธรรมนะนเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ายในที่สุดนี้อาตอมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ กอกามไพบูล์อยู่ในพระบวรพุทธศาสนาและจงเจริญด้วยอายุวันะสุขพละปฏิภาณธนัสสารและธรรมสารสมบัติมีจิตใจชุ่มชื่นเยือกเย็นอยู่ในรถแห่งพระธรรมคำสอนขององค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิพผลท้ายสุดก็ขอให้ยาดิยยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านนั้น จงเป็นผู้มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นจากกองทั์ประสบสุขอันไปบูย์กล่ลาวคือมักผลนิพพานในนาะคตการอันใกลนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเธอ